คอยคอย เบนนั่ง เบนนั่ง นั่ง นั่งคอย คอย คอยเจ้าคอนั่ง เจ้าคอนั่ง นั่ง นั่งนั่งคอยเบนหมอบ เบนหมอบ เบนหมอบ ไม่ นั่งหมอบ หมอบ หมอบคอยคอยเจ้าคอหมอบหมอบเจ้าคอหมอบ หมอบเจ้าคอหมอบ หมอบ เก่งมากคอยคอยหมอบคอย คอย คอย หมอบคอย หมอบคอยคอย เจ้าคอหมอบคอย คอย เจ้าคอหมอบคอย คอย ไม่ไม่นั่งนั่ง นั่งเจ้าคอนั่งนั่งนั่ง นั่ง เจ้าคอหมอบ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  หมอบ หมอบคอยคอยหมอบคอย คอยไม่ หมอบคอยคอย คอย ดูพี่เบนเป็นตัวอย่าง คอยหมอบคอย หมอบคอยคอยหมอบคอย คอย หมอบคอย คอย หมอบคอย คอยหมอบคอย หมอบคอยห้ามนอกคอกด้วย ไม่เรียกห้ามออก คอย หมอบคอย พี่เบนหมอบคอยคอยหมอบคอย คอย คอย หมอบคอย คอย หมอบคอยคอย คอย คอย คอยพี่เบนนั่ง พี่เบนนั่ง เบนนั่งคอยคอย นั่งเจ้าคอนั่งนั่ง นั่ง นั่ง เก่งมากเก่ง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 เจ้าคอหมอบ หมอบหมอบ หมอบหมอบ หมอบไม่ขาเนี่ย ดีดี ห้ามขอมือไม่ได้ให้ขอมือ ห้าม คอย เบนหมอบ เบน เบนหมอบ คอยเก่งมากคอยเจ้าคอคอยคอยไม่ คอยหมอบคอย หมอบคอย หมอบคอยคอย คอยหมอบคอย หมอบคอย ช่วงแรกๆไซโคอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรนะครับ ถ้าเผลอปุ๊บเนี่ยจะวิ่งจุดออกจากคอกทันที สมาธิสั้นนิดนึง ก็ถือว่า ปราบความ alert ของน้องเขาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ พี่เบน เบนนั่ง นั่ง นั่งไป อ่ะน้องกลับไป น้องกลับเข้าคอกไม่ไม่ไม่อ่ะเอามาเช็ดเช็ดเช็ด เช็ดนั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งไปไป ไป ไป ไปเชโคมอบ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 ไปไม่มอบ เชโคนั่ง นั่งมอบมอบ มอบไปไป ไปเบนมอบ เบนมอบ ไปเก่งมากไปไปไปนั่งมอบมอบ นะเขาจะติดอ้อนนะครับ ตอนนี้ เขาติดละ แล้วก็ เขาจะทำตามต่อเมื่อ เรา ให้ความเมตตาเขา นะครับ แต่ก็ไม่ดีอีกละ เพราะว่า ถ้าเราเดินห่างเขาหน่อย เดี๋ยวเขาก็จะลุกขึ้นอะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดยืนอยู่กับเขาเนี่ยก็จะบอกหมอบได้นานนะเป็น10 นาทีเลย แต่ตอนนี้คงจะถ้อยทีถ้อยอาศัยไปก่อน ไปไป ไปอ่ะมอบ ไปไปไม่ ไม่ไปไปไม่ อ่ะนั่ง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 น้องนั่ง เจ้าคอนั่ง นั่งเจ้าคอมอบมอบมอบ มอบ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 ไม่ไป ไปไม่ไป ไป ไปไม่ ไป ไป พี่เบนอย่างนี้เขาเรียกพับเพียบหมอบ ไม่ได้ไม่ถูกต้อง พี่เบนนั่งเบนนั่ง เบนนั่งนั่ง นั่งสวยๆเก่งเก่งเก่งไม่ เบนหมอบ หมอบ หมอบขี้น้อยใจ ไป น้องหมอบใส่คอหมอบ ใส่คอนั่งหมอบหมอบ หมอบไปไปไปไม่ไปไป ไปพี่เบนไป ไป ไป ไปหมอบไปไม่ หมอบไปไป หมอบไป หมอบไปไม่ไปหมอบไป หมอบไปไป หมอบไป ไปไม่ ไม่เลยไม่เลยอ่ะนั่งพี่เบนนั่งเบนนั่ง นั่ง หมอบ หมอบหมอบหมอบนั่ง นั่งน้องนั่งคอยเดี๋ยวคอหมอบ หมอบ หมอบคอย คอยเบนหมอบ เบนหมอบ คอยคอยหมอบเป็นเพื่อนน้อง เบนไม่เล่น ไม่ เบนหมอบไม่หมอบนั่ง นั่งหมอบ หมอบไม่ นั่งหมอบ หมอบ โอเคเก่งมากคอยคอยไม่เบน นั่ง เบนหมอบ หมอบ ไม่ไม่รู้ว่าเจ็บขานั่งหมอบ หมอบ คอย บำบัดไปเรื่อยๆไม่ฝึกแล้วจะชินเหรอลูก ฝืนตัวเองนิดนึง ไม่ไม่ไม่ น้องนั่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 งคอยหมอบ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  เจ้าคอหมอบ หมอบคอย คอย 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 เดี๋ยวข้อสะโพกก็ปกติลูกใจเย็นๆเบน ค่อยๆฝึกไป เขาก็ฝึกอีกรอบแล้วเราอ่ะ ต้องมีความอดทน นะต้องบำบัด เนี่ย ช่วยดูแลน้อง ไม่ ไม่ไม่ไม่เบนไม่ เบน นั่ง เบนนั่ง เบนหมอบ คอย นี่แหละท่าหมอบที่ถูกต้อง นะจำไว้ หมอบคือหมอบไม่ใช่นั่งพับเพียบหมอบ หรือพับเพียบนั่ง พับเพียบนั่งคอยพับเพียบหมอบคอยอย่างนี้ไม่ใช่ หมอบคือหมอบ ให้ถูกสุขลักษณะการฝึก จำไว้ หมอบคอย เชคอคอยหมอบคอย คอยเชคอคอย หมอบคอยคอย คอย หมอบคอยไม่ คอย คอย เชคอ เชคอมาใหม่ เชคอนั่ง นั่งนั่งนั่งคอยนั่ง เชคอหมอบ หมอบ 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 ไม่เดี๋ยวคอไม่ เดี๋ยวคอนั่ง นั่งห้ามพับเพียบนั่ง นั่งดีๆ นั่งให้สวยนั่งดีๆแบบนี้แหละ หมอบหมอบ หมอบ หมอบ หมอบคอยคอย เดี๋ยวคอหมอบคอย คอยหมอบคอย ไม่ไม่ไม่เอาใหม่ เอาใหม่ดีดีนั่งหมอบ หมอบ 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 หมอบคอยหมอบคอยคอย คอย หมอบคอย คอย คอยหมอบคอย คอยหมอบคอย คอย หมอบคอย คอยหมอบคอย